สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE All Stars กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อยู่กันในเกมนะฮะเวอร์ชัน PSPP นะฮะ เกมที่เขาว่ากันว่าเป็นเกมที่เหมือนคล้ายๆแบบว่า ถ้าเป็นเกมยุคปัจจุบันหน่อยก็คือคล้ายๆกับ WWE Battleground นะฮะ ก็คือเหมือนคล้ายๆแบบอะไรนะ พวกนักมวยปล้ำมะขามข้อเดียวอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อกี้นี้ผมปรับนี้นะ ก่อนหน้านี้นี่ผมเล่นเวอร์ชันไอเรียกว่า AI Contender นะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็น WWE All Star นะฮะ ก็คือความยากนั่นแหละ ระดับ Legend นั่นแหละ อะไรประมาณนี้นะฮะ มาวันนี้เอาตรงๆคือขี้เกียจสร้างตัวละครฮะในส่วนของเกม Undefeated ไง ก็เลยขออนุญาตที่จะมาเล่นแบบเวอร์ชันนี้ละกันนะฮะ ก็ตัวละครกันก่อนละกันนะครับผม ตัวละครมีอยู่แค่นี้นะฮะ มีอยู่ประมาณ 20 กว่าตัวแค่นั้นเองนะฮะ ก็จะมีทั้งยุคเก่าและยุคใหม่อย่างฮัลค์ โฮแกนฮะ เบรท ฮาร์ต แรนดี้ ซาเวจฮะ ริกกี้ สตีมโบ๊ท สตีฟ ออสติน มิสเตอร์เพอร์เฟกต์ฮะ จิมมี่ สนุก้าฮะ ชอน ไมเคิล จ่าสลอเตอร์ฮะ เอ็ดดี้ เกเรโรฮะ แล้วก็มีราวดี้นะ รอดดี้ ไปเปอร์ฮะ มีเจค เดอะสเนก โรเบิร์ตฮะ มีอัลติเมทวอริเออร์นะฮะ มีอังเดร เดอะไจแอนท์ครับ เดอะร็อก อันนี้ก็จะเป็นยุคปัจจุบันนะฮะ ยุคปี 2010 นะฮะ อย่าง Triple H ครับ Big Show นะฮะ จอห์น ซีนา CM Punk เร มิสเตริโอฮะ โคฟี่ คิงสตัน The Undertaker ฮะ แล้วก็มี Edge มีเคน มี Drew McIntyre ฮะ นี่พี่ดูสมัยวัยรุ่นอยู่เลยนะ แจ็ค สแวกเกอร์ฮะ The Miz แรนดี้ ออร์ตัน จอห์น มอริสัน เชมัส แล้วก็ The Big Show อันนี้บอกไปแล้วเนาะ มา วันนี้เราจะมาเล่นนี่เลยฮะ นี่ขออนุญาตเล่นชอนไมเคิลแล้วกันนะฮะ นี่อ่ะ นี่สาย Acrobat นะฮะ จะเจอกับทางด้านของน้องเขาขอมาเป็นจ่าสลอเตอร์ไงนะชอนกับจ่าสลอเตอร์นะฮะ ก็เลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันสามารถเปลี่ยน ring gear ได้เปล่า เปลี่ยนไม่ได้นะ โอเค นะฮะ นี่ Acrobat ปะทะ Brawler นะฮะสำหรับนะฮะชอนไมเคิลปะทะกับจ่าสลอเตอร์จะเป็นอย่างไรมารอลุ้นกันได้เลยนะครับผม ใครที่มือว่างอยู่ในตอนนี้ฝากกันไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันมี SmackDown เวอร์ชันกำปั้นด้วยเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เอาสนามนี้แล้วกันนะฮะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยนะครับผม Let's go ฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
Ladies and gentlemen, welcome to Friday Night
มากันที่ Friday Night SmackDown ฮะ
This match is scheduled for one fall.
แมตช์นี้กำหนด1ยกนะฮะ นะฮะ ก็ ออกมาก่อนเลยครับผมนี่ จากซานอันโตนิโอเท็กซัสฮะ The Heart Break Kid Shawn Michaels นะฮะ เป็นเวอร์ชั่น DX เลยนะ นี่ขณะที่ เซาท์คาโรไลนานะฮะ ซักเซเลโดนะฮะ ท่านนายพลฮะนี่ คู่นี้นี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเคยเจอกันหรือเปล่า เพราะว่าอย่างจานี้ก็น่าจะยุคแบบ ยุคปู่ฮ้องไปแล้วอะนะฮะ ขณะที่ชอนนี้ก็น่าจะแบบ วัยรุ่น 80 นะฮะไอ้วัยรุ่น 90 นะฮะ มาจับก่อนเลยมาใส่เป็น back suplex ลงไปฮะ กระทืบเอาลุกขึ้นมามานี่ เกมนี้มันเล่นง่ายนะถ้าเอาตามความคิดผมนะฮะ คือมันเล่นง่ายตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือมีสอนด้วยไง แล้วปุ่มมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยมีสอนด้วยนะเอาโดนต่อย
Universe, you're getting your money.
อุ้ยโดนเขาเคาน์เตอร์ไม่ทัน มานี่จับ มาเสียบ back suplex อีกครั้งหนึ่งฮะ จับลุกขึ้นมา มาหักแขน เอ้ย crossface เลย crossface ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ไม่ยอมฮะ นี่ dropkick เข้าไปก่อน เฮ้ย โอ้ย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  เฮ้ย โอ้ย โดนเคาน์เตอร์ มานี่ จับใส่ headlock มาจับ back suplex อีกครั้งหนึ่งฮะ
Witnessing some amazing technique here tonight, folks.
มา จึ๊บ เอาโอ้โห จะวิ่ง ฮึบ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย มา เอา จับวืด ต่อยก่อน มานี่
Just get the pinfall.
Or earn the submission.
จ่าสลอเตอร์นี่น่าจะเข้า Hall of Fame ไปแล้วแหละนะฮะ เพราะว่าแกนี่ก็ ตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะนะฮะ เข้าสู่หอเกียรติยศ Hall of Fame ไปแล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะได้แชมป์ WWE มาด้วยมั้งหนึ่งสมัยอะไรอย่างนี้นะฮะ
The released suplex. Oh, that was a game changer.
ส่วน ชอนนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะ นะ
Dishing out a brutal beating now.
ใครๆก็รู้จักกันดีนะฮะ
Oh, man, better him than me, I guess.
มา วันนี้เรามาเล่นชอนไมเคิล นะฮะตามคำขอของน้องนะฮะ
Grab for the headlock. The German release suplex.
จริงๆคือน้องมัน
A perfect time to do that.
อยากดู
Very smart.
SmackDown vs Raw ปี 2011 นะฮะ มานี่ จับ Spinning Back Suplex ลงไปฮะ
Hooks his hands and delivers the suplex.
มากระโดด ขึ้นเชือก
He's not giving his opponent a chance to breathe.
นี่ Flying Clothesline ฮะ มา เดี๋ยว ขอใส่ท่าอื่นๆบ้าง
The tried and true headlock. And huge slam.
Back Suplex อีกครั้งหนึ่งฮะ
Wow, what a suplex. He put 100% behind that one.
กระทืบ
Gee, he really has his favorite moves tonight, doesn't he?
จ่าไหวไหมจ่าไหวไหมมาจับใส่อีกครั้งหนึ่ง
Ring the damn bell already.
คือเหมือนมันได้แค่ท่านี้อย่างเดียวหรือไงก็
Stop the man. Where's security?
ไม่รู้นะ
Somebody stop this.
หนีเฮ้ย ลงเอาขึ้นเวทีก่อน
Oh, the arrogance.
เฮ้ยมี เก๊กเหรอ
Now, what is he up to? There he goes
เก๊กเหรอ
up the turnbuckle.
จำเอ้ย diving elbow ฮะ
This is cool. This is cool.
หนีหนีหนี
Now, that's the quick way out of the ring.
สู้เสร็จแล้วก็หนีฮะตามสูตร มาจับอีกครั้งหนึ่ง มา โอ้ย นี่ยากสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
Hooks his hands under the leg and applies the suplex.
นี่น่าจะ ยากสุดของมันนะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกมนี้นี่ยากสุดก็น่าจะ เป็น Steel Cage นะฮะ
Oh, what a shot. Right in the face.
จับหนีเนี่ย แหละ
This is some real nice stuff here.
รู้สึกว่าเล่นยาก
Brilliant striking on his part.
สุดแล้ว Steel Cage นะฮะ
We've seen this way too much at this point.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน
Oh, and a very nice snapmare right there. He's going to feel that in the morning.
มานี่ จับ back suplex ลงไปนี่
Rinse and repeat. There it is again.
ขอเก๊ก หน่อยนี่นี่ขอเก๊กหน่อยขอเก๊กหน่อย
That took skill and focus. Wow.
เฮ้ยเอ้ยอุ้ยดีเกือบเกือบ โอ้ยโดน clothesline
You know, Shawn Michaels is ambidextrous.
<laughs> นี่ springboard มาเอา
Yeah, he is.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขวนหน้า
He uses his right hand to draw and his left hand to write. That explains why you see him delivering elbow drops with either arm.
มานี่ เอ
He's got a pretty diverse technique.
อ back suplex อีกครั้งหนึ่ง
That's Here's the pin attempt.
เอากดแล้วนับหนึ่งสอง เอ้ยยัง kick out ได้ฮะ
A man who knows the meaning of true combat Sergeant Slaughter has savored the taste of true victory.
เปล่าหรอก เปล่าหรอกผมปล่อย ไว้เพราะว่าเดี๋ยวมัน อยากจะใส่ ท่าไม่ตายให้มันน็อกเอาท์ไป เลยดีกว่านะฮะ
He can tell stories of
มานี่
show scars of battle, stoop lower than no man that has come before him.
มา สตาร์ทมอไซค์ แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I guess that's what his military training has taught him, folks.
กำลังจะสตาร์ทมอไซค์เลยโดนนะฮะ เป็นอะไร ตาอะไร
What?
vertical
I don't think...
face buster suplex ลงมาโอ้โห
Can't agree with you more, Jerry.
Oh, what a beautiful textbook suplex.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
Human beings were not meant to take that kind of punishment.
เฮ้ยมึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Boom! All those strikes do a number on your endurance for sure.
เฮ้ยหนีกัน มานี่ จับก่อน มาใส่เป็น back suplex อีกครั้งหนึ่ง
Teardrop suplex.
มา
What a move!
ขอเก๊กท่าซะหน่อยก่อน
He's up and ready for some payback.
เอาโดนโดนโดนโอ้โห ขวนหน้าแฮะ มานี่ ขออีกทีหนึ่ง back suplex ลงไป
Can stand to see something different here. He needs to move on. He took a
superkick เลยนี่ Sweet Chin Music ซะนี่ อือหือ นี่ out of nowhere ซะฮะ นี่เลย โอ้โห Sweet Chin Music โดยชอนไมเคิลฮะ นี่ชอนบอกนี่ Are you ready นะฮะ นี่จ่าสลอเตอร์ฮะ ก็ไม่รอดฮะ แมตช์นี้นะฮะ นี่เวอร์ชันยากสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เออ ผมก็ว่าเวอร์ชันยากแล้วมันก็แบบว่ายังแบบไอ้นี่ได้อยู่นะเนี่ย มาแมตช์นี้ก็ตามนี้เลยละกันนะฮะ เอาตรงๆคือนั่นแหละ คือผมขี้เกียจสร้างตัวจ่าสลอเตอร์ใน SmackDown vs Raw นะฮะ ก็เลยเอามาเล่นในนี้ละกันนะฮะ แล้วก็กลัวแบบว่ามันนานด้วยแหละนะครับผม ถ้าใครอยากดูเกมนี้แต่เป็นตัวละครอื่นก็ลองทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผม ก็ได้จะได้ไม่ต้องทำเยอะเนาะนะฮะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอลุ้นกันสำหรับวันนี้ไปก่อนเลยนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ เจอกันฮะ คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ